สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม Inside the Back Room ในวันนี้ครับ ถึงคิวสักทีครับกับเลเวลที่ทุกๆคนขอมากันมากที่สุดครับ แล้ววันนี้เป็นวันของ The Shading Gray ตั้งแต่ที่นิกทำ Inside the Back Room มาเนี่ย The Shading Gray เป็นอีกเลเวลหนึ่งที่มีคนขอกันเข้ามามากที่สุดครับ ซึ่งวันนี้นิกทำตามสัญญาแล้วนะนำมาเล่าแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเลเวลที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ detail ของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะนำมาเล่าให้จบได้ภายในเพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับนิกเลยต้องตัดสินใจทำเป็น 2 คลิปด้วยกันครับ ในวันนี้จึงเป็น The Shading Gray Part 1 ครับผม แล้วก็ในคลิปถัดไปครับก็จะเป็น The Shading Gray Part 2 ซึ่งยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งหลงเข้ามาในช่อง Nickymouth นะครับ ช่องของเราก็เป็นช่องที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความลึกลับตำนานต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพราะว่าช่อง Nickymouth นั้นอัปเดตคลิปถี่มากๆ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ 3-4 คลิปเลยครับ หรือบางทีก็มากกว่านั้นครับ ถ้าหากว่าขยันนะครับ ส่วนในวันนี้นั้น Inside the Back Room ครับผม ไปฟังเรื่องราวของ The Shading Gray กันได้เลยครับ The Shading Gray เป็นกลุ่มของ sub level ที่อันตรายแล้วก็ไม่เสถียรครับ มันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของเลเวลที่ลึกลับแล้วก็ค้นพบได้ยากมาก จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับที่จะมีคนจำนวนไม่มากนักที่เข้ามาถึงที่นี่ได้ และสาเหตุที่มันถูกเรียกว่า The Shading Gray นั้น เพราะว่าพื้นที่ภายในของมันนั้นประกอบไปด้วยสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทาเท่านั้นครับ สภาพพื้นที่ของมันนั้นดูไม่มั่นคง ไม่แน่นอน แล้วก็เชื่อว่ามีเพียงไม่กี่พื้นที่เท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ เม็กเนี่ยได้พยายามส่งพื้นที่ภาคสนามเข้าไปตรวจสอบแล้วหลายครั้ง แต่เชื่อไหมครับว่ามีเพียงแค่เจ้าหน้าที่คนเดียวเท่านั้นที่เหลือรอดกลับมาได้ แต่ความพยายามและความสูญเสียนั้นก็ไม่เสียเปล่าครับ เพราะว่าเม็กนั้นได้ข้อมูลจาก The Shading Gray มาไม่น้อยเลยครับ มีการตรวจสอบค้นพบจำนวนพื้นที่ 8 ระดับย่อยจากพื้นที่ทั้งหมดที่ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีเท่าไหร่กันแน่ แต่ในตอนนี้เนี่ยนิกรู้นะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้จักกับองค์กรเม็กซึ่งนิกเนี่ยจะไปหาข้อมูลมารวบรวมข้อมูลมาเล่าให้กับน้องๆฟังในคลิปถัดไปครับผม แต่ตอนนี้ครับไปสำรวจพื้นที่ของ The Shading Gray กันก่อนครับ ระดับแรกเนี่ยต้องออกเสียงให้ถูกครับ มันต้องออกเสียงว่า Zoo Zero แต่ถ้าหากว่าในคลิปนี้เนี่ยนิกหลุดคำว่า Zero ออกไปเฉยๆเนี่ยก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับว่ามันคือ Zoo Zero ครับ ในระดับนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนแรกที่เชื่อกันว่ามันเป็นพื้นที่ที่เสถียรแล้วก็แน่นอนที่สุดใน The Shading Gray หลังจากที่คุณหลุดเข้ามาในพื้นที่ของ The Shading Gray คุณจะพบว่าคุณจะตื่นขึ้นมาในกระท่อมตามที่เห็นในภาพนี้เลยครับ และตามข้อมูลของเม็กที่ได้มาเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ที่นี่เป็นเพียงแค่สถานที่เดียวที่คุณจะสามารถเดินสำรวจได้อย่างปลอดภัยในเวลากลางวันครับ พื้นที่ทั้งหมดของที่นี่นั้นจะมีสภาพเป็นสีขาวดำและเมื่อคุณก้าวเท้าออกมาจากกระท่อม คุณก็จะพบกับป้ายที่เขียนว่า Zoo Zero พื้นที่นี้เนี่ยมีทั้งช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนครับ มันจะหมุนวนไปเป็นรอบกลางวัน 12 ชั่วโมง แล้วก็กลางคืน 12 ชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามครับ แสงสว่างบนท้องฟ้านั้นมันจะไม่ใช่การค่อยๆ เปลี่ยนไปในช่วงที่มีการเปลี่ยนเวลาระหว่างกลางวันสู่กลางคืน แต่ท้องฟ้านั้นจะเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนทันทีครับ โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ตอนกลางวันเนี่ยเรารับรองครับว่าคุณจะไม่ได้รับอันตรายใด ๆ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนั้น มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะว่าแสงทั้งหมดนั้นมันจะหายไป คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับ แม้กระทั่งมือของตัวเองที่ยกเอามาใกล้ๆกับใบหน้า ท้องฟ้าเนี่ยจะมืดสนิท และคุณก็จะเริ่มได้ยินเสียงร้องที่โหยหวนเป็นเวลาประมาณ 5 นาที ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเตือนครับ เนื่องจาก Entity ที่เราไม่รู้ตัวตนเนี่ยกำลังปรับสายตาเป็นโหมดกลางคืนเพื่อออกไล่ล่าครับ ทางเราเนี่ยไม่ทราบเลยครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มีเพียงแค่ Howler เท่านั้นที่ได้รับการยืนยันว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์ร้ายที่อยู่ที่นี่ อย่าลืมนะครับว่าในตอนกลางคืนนั้นมันมืดสนิท แม้แต่การใช้ไฟฉายก็ไม่ได้ผลที่นี่ครับ สิ่งเดียวที่จะบอกเวลาใน Zoo Zero นั่นก็คือนาฬิกาที่อยู่ในกระท่อม ในตอนกลางวันครับ คุณจะเห็นพื้นที่โดยรอบนั้นเป็นป่า แล้วก็มีทะเลสาบมีน้ำตกที่เป็นน้ำแอลมอนด์แต่ว่าในตอนกลางคืนครับ ทะเลสาบที่เต็มไปด้วยน้ำแอลมอนด์นั้นก็จะกลายเป็น Liquid Pain รู้จัก Liquid Pain ไหมครับ มันคือของเหลวมีพิษที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูง นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะดื่มมันในเวลากลางวันหรือว่านำบรรจุใส่ขวดออกไป เมื่อถึงเวลากลางคืนครับ มันก็จะกลายเป็น Liquid Pain ตามวงจรของมัน จึงมีคำเตือนไม่แนะนำให้ดื่มน้ำแอลมอนด์ในระดับนี้ครับ และวิธีการเข้าสู่เลเวล 1 ใน The Shading Grey นั่นก็คือ การหักไม้มาวาดเป็นรูปดาว 5 แฉกบนโคลน พื้นที่จะเปิดขึ้นจากด้านล่าง และคุณก็จะตกลงไปในหลุมครับ เข้าสู่พื้นที่ของเลเวล 1 มาต่อกันที่เลเวล 1 ครับ เลเวล 1 หรือว่าเลเวล 1 นั้นเป็นคฤหาสน์สีขาวดำที่ไม่เสถียรไม่แน่นอนอย่างมาก ถ้าหากว่าคุณสามารถเอาตัวรอดได้จากเวลากลางคืนใน Zoo Zero มีความเป็นไปได้อย่างสูงมากที่คุณจะมาตายที่นี่ครับ คุณจะมาโผล่ที่ล็อบบี้ของคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่บิดเบี้ยวแปลกประหลาด ขอเตือนไว้นะครับว่าแม้แต่การสัมผัสหรือว่าการแตะต้องที่เฟอร์นิเจอร์ใดๆเนี่ยมันจะส่งผลให้ร่างกายของคุณบิดเบี้ยว แปลกประหลาด แปลกไปจากธรรมชาติ ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลทำให้คุณเสียชีวิตได้เลยครับ มี Entity เพียงตัวเดียวที่ปรากฏตัวที่นี่ แล้วมันก็ถูกเรียกว่า The Landlord หรือ เจ้าของบ้านนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนกับเป็นคนธรรมดา เป็นผู้ชายใส่สูทสีดำ ถือกระเป๋าเอกสาร แล้วก็สวมหมวกทรงเฟโดรา แต่ว่าเขากลับอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อครับ เพราะเพียงแค่เขาเห็นคุณ คุณจะถูกเขาไล่ล่า แล้วก็อย่าหวังนะครับว่าจะออกจากที่นี่ได้ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่คุณจะออกจากที่นี่ได้เลย ประตูเนี่ยจะถูกล็อกทั้งหมด ที่ผ่านมานั้นมีนักสำรวจที่สามารถฆ่าเขาได้ด้วยการยิงเขาถึง 3 นัด คิดดูต้องยิงถึง 3 นัด และเมื่อนักสำรวจพังประตูเข้าไปเนี่ยก็จะพบกับพื้นที่ของเลเวล 2 แต่อย่างไรก็ตามครับ มีข้อมูลว่า 15 นาทีหลังจากนั้นเนี่ย The Landlord จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง โอ้ยน่าขนลุก มากันที่เลเวล 2 ครับ หรือว่าเลเวล 2 ที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ น่าจะปลอดภัยสำหรับทุกคนครับ ถึงแม้ว่าพื้นที่ที่นี่นั้นจะดูแปลกๆ แล้วก็สับสนครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นั้นถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลน ในขณะที่อากาศจริงๆของมันนั้นร้อนมากๆครับ นึกสภาพดูนะฮะว่ามันจะน่าสับสนขนาดไหน หิมะเต็มไปหมดแต่ร้อนมากๆ ร้อนถึงขนาดที่ว่านักสำรวจหลายคนที่หลุดเดินทางเข้ามาถึงที่นี่เนี่ยต้องเสียชีวิตจากการที่ถูกแสงแดดแผดเผา หรือว่าเป็นโรคลมแดด แล้วบอกว่าปลอดภัย มันปลอดภัยจริงไหมเนี่ย ดูเหมือนกับว่าที่นี่จะมีดวงอาทิตย์ครับ แต่ว่ามันก็เป็นที่น่าแปลกที่หิมะพวกนี้เนี่ยมันไม่ละลายเลย เพราะฉะนั้นครับ ถ้ารู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย ควรที่จะต้องเตรียมน้ำแอลมอนด์มาด้วย เพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นชุ่มชื่น แล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ในขณะที่อยู่ในเลเวล 2 นี้ครับ มีข้อมูลบอกเอาไว้ว่าเมกเนี่ยสามารถตั้งค่ายชั่วคราวกับผู้รอดชีวิตได้ถึง 3 คนครับ ในป่าหิมะสีขาวดำแห่งนี้เนี่ยพวกเขาสามารถสำรวจพื้นที่ได้เป็นจำนวนมาก ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่านอกจากป่าสีขาวดำหิมะสีขาวโพลน แล้วก็แสงแดดที่ร้อนจัดยังมี entity ที่สามารถพบได้ที่นี่เพียงที่เดียว ซึ่งพวกเขาถูกเรียกว่า Falling Angel หรือเทวดาตกสวรรค์ครับ ซึ่งรูปร่างของพวกเขาเนี่ยก็จะดูเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปที่ได้รับบาดเจ็บ แต่เป็นการบาดเจ็บที่ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ เพราะเท่าที่นิกอ่านมาเนี่ยทำให้แขนขาด ขาขาด มีบาดแผลตามร่างกายก็ถึงขนาดหัวขาดก็มีครับน้องๆ พวกเขาเนี่ยบอกว่าหลังจากการบาดเจ็บแล้วพวกเขาจะค่อยๆสลายหายไปเหมือนกับเป็นพวกนางฟ้าเทวดาครับ ที่สำคัญเนี่ยถ้าหากว่าเราชวนพวกเขาคุยเนี่ยเขาก็จะยอมคุยกับพวกเราอย่างเป็นมิตรครับ แต่มีข้อห้ามอยู่ว่าห้ามเอ่ยถึงหรือว่าพูดถึงเลเวล 71 อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ และที่สำคัญเนี่ย Falling Angel ยังสามารถส่งเราไปที่เลเวล 3 ได้ด้วยครับ เมื่อเข้ามาสู่ในเลเวล 3 หรือว่าระดับ 3 ครับ เท่าที่ทราบพื้นที่แห่งนี้เนี่ยแปลกประหลาดแล้วก็ สับสนที่สุดใน The Shady Grey ครับ ในวงเล็บฮะ เท่าที่เราสำรวจได้นะครับ มันเป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต มีนาฬิกามากมายที่ลอยอยู่บนผิวน้ำครับ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงเวลาได้ น้ำในมหาสมุทรนั้นก็ค่อนข้างมีพิษครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำกลั่นที่ประกอบไปด้วยสารประหลอดแล้วก็น้ำมันเครื่อง ตามบันทึกของเมกเนี่ยพบนาฬิกา4ประเภทที่ลอยอยู่บนผิวน้ำครับ ได้แก่นาฬิกาดิจิตอล นาฬิกาอนาล็อก นาฬิกาลูกตุ้มแบบโบราณ แล้วก็นาฬิกาข้อมือครับ อย่างที่บอกไปครับว่าดูเหมือนกับว่ามหาสมุทรนาฬิกาแห่งนี้จะแปลกประหลาด เพราะว่านาฬิกาแต่ละประเภทที่คุณสัมผัสนั้นจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดูสับสนครับ เขาบอกว่าโดยปกติแล้วนาฬิกาอนาล็อกนั้นจะดูปลอดภัยที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณสัมผัสมันมีโอกาสที่คุณจะถูกส่งกลับไปที่เลเวล 2 ซึ่งมันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีปะหรือว่าถูกส่งไปในระดับย่อยระดับถัดไปครับ แต่ว่าว่ากันว่านาฬิกาอนาล็อกที่ปลอดภัยที่สุดนั้น หายากมากในมหาสมุทรแห่งนี้ ถือเป็น rare item เลยก็ว่าได้ครับ นาฬิกาดิจิตอลนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเผลอไปหยิบมันเนี่ย คุณจะถูกส่งไปที่เลเวล 195 ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่อย่างน้อยข่าวดีครับ เพราะว่านาฬิกาดิจิตอลนั้นก็หายากมากในมหาสมุทรแห่งนี้เช่นกันครับ แล้วอะไรอ่ะที่หาง่าย นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาข้อมือนั้นเปรียบเสมือนกับเป็นอาวุธในพื้นที่แห่งนี้ครับ เพราะเพียงแค่คุณสวมมันบนข้อมือแล้วก็ชี้ไปที่ใครก็ตาม เขาคนนั้นจะถูกส่งไปที่วันสุดท้ายของชีวิต พูดง่ายๆก็คือส่งไปที่วันตายนั่นเองครับหุย น่ากลัว ส่วนนาฬิกาลูกตุ้มแบบโบราณนั้นดูเหมือนกับว่ามันจะตลกที่สุดครับ แต่ก็ไม่ควรจะไปแตะอยู่ดีฮะ เพราะมันสามารถทำให้คุณกลายเป็นคนแก่ชราได้เพียงแค่คุณไปแตะมันเข้า และในขณะเดียวกันก็อาจจะสามารถกลายเป็นทารกได้ ถ้าหากว่าคนที่ไปแตะนั้นยังถูกเรียกว่าเป็นคนในวัยเด็กอยู่ครับ และการที่จะเข้าสู่พื้นที่ของเลเวล 4 ได้นั้น คุณจะต้องใช้นาฬิกาอนาล็อกเท่านั้นครับ แต่ในวันนี้part แรกเราพูดกันถึงแค่เลเวล 3 ก่อนนะครับ ส่วนในระดับย่อยหรือว่าเลเวลถัดไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน part 2 ในคลิปถัดไปครับผม ยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบเรื่องราวของ The Backrooms เนี่ยก็สามารถไปดูได้อีกในหลาย ๆ คลิปที่ดิกเคยทำไปแล้วนะครับ ดิกได้ทำ playlist แยกเอาไว้แล้ว และใครที่อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ามีข้อมูลไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็ inbox มาได้นะครับ ที่เพจของ Nickymouth Channel นะครับ ซึ่งนิกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง ซึ่งตอนนี้น้อง ๆ เนี่ยก็ทยอยส่งข้อมูลมาให้นิกเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวนิกต้องไปไล่ดูนะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ส่วนใครที่อยากเป็นเพื่อนกันหรือว่าอยากใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็ไปกดติดตามกันได้ที่ IG Instagram Nicky90 ครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ชอบ The Backrooms เหมือนกันเนี่ย เขาได้ดูด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ